สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ท่านผู้ชมเรามาดูดับ 10 ล่าง 3 สูตรนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ดับหน่วยล่าง 3 สูตรนะครับ งวดที่ผ่านมา <coughs> ผมไม่ได้ลงให้นะครับ ทั้งดับ 10 แล้วก็ดับหน่วยนะครับ งวดนี้เรามาดูกันนะครับ ผมนำมาทั้งดับ 10 ล่าง 3 สูตร แล้วก็ดับหน่วยล่าง 3 สูตรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ก่อนอื่นเราไปดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สำหรับดับ 10 ล่าง 3 สูตรนี้นะท่านผู้ชมนะ เป็นสูตรที่ผมเปลี่ยนให้ใหม่ 2 สูตรนะครับ ก็คือสูตรที่ 1 สูตรที่ 2 นะครับ ส่วนสูตรที่ 3 นี้เป็นสูตรดับ 10 ล่างสูตรเดิมของเรา ซึ่งเป็นสูตรที่ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็นสูตรเก่าเรานะครับ ส่วนสูตร 1 สูตร 2 เป็นสูตรที่ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ผมเอาสูตรที่ยังไม่หลุดมาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับสูตร 1 กับสูตร 2 เป็นสูตรที่เปลี่ยนให้ใหม่ สูตร 3 เป็นสูตรเดิมเรานะครับ ทั้งหมดดับ 10 ล่าง 3 สูตร เรามาดูสูตรที่ 1 นะท่านผู้ชมนะ ร้อยบนบวกหน่วยบนคูณ 2 บวก 10 ล่างบวก 1 คงที่นะครับ สูตรที่ 2 หน่วยบนคูณ 3 บวกหน่วยล่างบวก 8 คงที่นะครับ สูตรที่ 3 ร้อยบนบวก 10 บนบวกหน่วยล่างคูณ 2 บวก 4 คงที่นะครับ ผมนำสถิติมาให้ท่านผู้ชมได้ชมเพียง 17 งวดเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะ ท่านสามารถคำนวณย้อนหลังดูได้นะครับ จริงๆก็เดินยาวกว่านี้นะ เพียงแต่ว่าสมุดของผมมันเล่มเล็กเอามาให้ชมได้เพียงเท่านี้ท่านผู้ชม เรามาดูสถิติทั้ง 3 สูตรนะครับ ดับ 10 ล่าง 3 สูตร สูตรที่ 1 สูตรที่ 2 แล้วก็สูตรที่ 3 แล้วค่อยมาคำนวณกันนะครับท่านผู้ชมครับ 17 งวดยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ เนื่องจากว่าสมุดของผมนี่มันเป็นเล่มเล็กนะ ก็เลยเอาสถิติมาให้ชมเพียง 17 งวดเท่านั้น งวดนี้เป็นงวดที่ 18 ท่านผู้ชมนะ ทั้ง 3 สูตรดับ 10 ล่างทั้ง 3 สูตรนี้ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชม ถือว่าเดินดีมากๆนะครับ ท่านอยากรู้ว่าสถิติแต่ละสูตรเดินยาวแค่ไหนก็ไปคำนวณย้อนหลังดูได้นะท่านผู้ชมตามสูตรที่ผมบอกไปเมื่อตะกี้นะครับ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่ 17 นะออก 54 ท่านผู้ชม ดับ 10 สูตร 1 ให้ดับ 3 สูตร 2 ดับ 9 สูตร 3 ดับ 4 นะครับ หลัก 10 ออก 54 นะครับ หลัก 10 ล่างก็คือ 5 นะ เพราะฉะนั้นดับ 3 9 4 ถือว่าผ่านนะท่านผู้ชมนะ ผ่านทั้ง 3 สูตรนะครับ ผ่านนะครับสูตร2ก็ผ่านสูตร3ก็ผ่านเรามาคำนวณงวดวันที่16มีนากันท่านผู้ชมนะ สูตรที่1ร้อยบนร้อยบนก็คือ8บวก หน่วยบนคูณ2หน่วยบนก็คือ4 4 2เป็น8บวก10ล่าง10ล่างก็คือ5บวก1คงที่5บวก1ก็คือ6นะครับ8บวก8ก็คือ6นะ5บวก1ได้6 8บวก8ได้6เอา6บวก6ได้2ท่านผู้ชม สูตรที่1ดับ10ล่าง2นะ <coughs> สูตรที่2หน่วยบนคูณ3หน่วยบนก็คือ4นะ4 3 12บวกหน่วยล่างก็คือ4บวก8คงที่8บวก4ได้2นะครับนี่ก็ได้2นะ2บวก2ได้4ท่านผู้ชม ดับ10ล่างสูตร2ดับ4สูตรที่3นะครับ <coughs> ร้อยบนก็คือ8บวก10บนก็คือ9บวกหน่วยล่างคูณ2หน่วยล่างก็คือ4 4 2เป็น8นะครับแล้วก็บวก4คงที่นะ8บวก4ได้2 8บวก9ได้7นะครับ7บวก2ได้9ท่านผู้ชม ดับ10ล่าง3สูตรนะครับสูตรที่1ดับ2สูตรที่2ดับ4แล้วก็สูตรที่3ดับ9ท่านผู้ชมดับ10ล่าง2 4 9นะท่านผู้ชมนะนี่เป็นดับ10ล่าง3สูตรนะครับก็ดับ2 4 9ท่านผู้ชมนะ ท่านลองเอาไปพิจารณาดูนะครับท่านผู้ชมครับนำไปตัดกับเลขเด่นนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมเรามาดูสูตรดับหน่วยล่าง3สูตรนะครับ <coughs> ดับหน่วยล่าง3สูตรสูตรที่1นะ ใช้10ล่างบวกหน่วยล่างคูณ2บวก8คงที่ สูตรที่2ร้อยบนบวก10บนคูณ4บวก8คงที่ สูตรที่3นะครับ10บนบวกหน่วยบนบวก6คงที่ ท่านผู้ชมครับหลักหน่วยระดับหน่วยล่าง3สูตรสูตรที่1นี่ผมเปลี่ยนสูตรให้ใหม่นะครับ สูตรที่2เป็นสูตรเก่าของเราเหลืออยู่สูตรเดียวที่ไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะที่ไม่หลุดในที่หมายความว่าสูตรที่ผมพักไว้ก็คือเป็นสูตรที่เคยหลุด1งวดผมก็พักไว้นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็บางงวดก็ ล่าสุดก็หลุดผมก็พักไว้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นสูตรเก่าเหลือแค่ สูตรที่2นะครับที่ยังไม่หลุดหลักหน่วยนะครับสูตรที่3ผมก็เปลี่ยนสูตรให้ใหม่เปลี่ยนสูตรที่ยังไม่หลุดให้ใหม่นะครับ2สูตรสูตร1กับสูตร3เป็นสูตรที่เปลี่ยนให้ใหม่สูตร2เป็นสูตรเดิมเรานะครับท่านผู้ชมครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก89นะเป็นสถิติงวดแรกกับท่านผู้ชมได้ชมกันทั้งหมด17งวดท่านผู้ชมยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ ก็ ท่านสามารถไปคำนวณย้อนหลังดูได้นะครับว่าแต่ละสูตรนั้นเดินยาวกี่งวดนะท่านผู้ชมนะจริงๆเดินยาวกว่านี้นะครับผมเอามาให้ชมได้เพียง17งวดเนื่องจากสมุดมันเป็นเล่มเล็กนะเรามาดูสถิติกันเลยท่านผู้ชมแล้วค่อยมาคำนวณทีเดียวนะครับ สูตร1สูตร2สูตร3ดับหน่วยล่างนะท่านผู้ชมนะ17งวดนี่ยังไม่หลุดนะครับ ถือว่าเดินดีมากท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับ งวดล่าสุดงวดที่17นะครับออก54นะครับดับหน่วยล่างดับ390ท่านผู้ชมนะหลักหน่วยก็คือ4นะเพราะฉะนั้น390ดับ หน่วยล่างของเราก็คือว่าผ่านนะครับทั้งสูตร1และก็สูตร2นะเรามาคำนวณงวดวันที่16กันท่านผู้ชมนะ สูตรที่1นะครับ10ล่าง10ล่างก็คือ5บวกหน่วยล่างคูณ2หน่วยล่างก็คือ4 4 2เป็น8บวก8คงที่8บวก8ได้6นะครับนี่ก็ได้5นะ5บวก6ได้1สูตรที่1ดับ1ท่านผู้ชมสูตรที่2นะครับ ร้อยบนร้อยบนก็คือ8บวก10บนคูณ4 10บนก็คือ9นะครับ9 4 3 16นะ บวก8คงที่นะครับ6บวก8ได้4อันนี้ก็ได้8นะครับ8บวก4ก็ได้2นะครับ สูตรที่3นะครับใช้10บน10บนก็คือ9บวกหน่วยบนหน่วยบนก็คือ4นะครับบวก6คงที่นะครับ4บวก6ได้0นะอันนี้ก็ได้9นะครับ ดับหน่วยล่างสูตรที่3ท่านผู้ชมดับ9ทั้งหมดนะท่านผู้ชมนะดับหน่วยล่าง3สูตรสูตรที่1ดับ1สูตรที่2ดับ2แล้วก็สูตรที่3ดับ9ดับ1 2 9ท่านผู้ชมนะ ก็ดับ10ก็ <coughs> มีเลข9ด้วยนะท่านผู้ชมดับหน่วยก็9นะ9งวดนี้นี่ดับบนก็ติดดับเยอะนะท่านผู้ชมนะ ดับ10ล่างก็ ติดดับ9ดับหน่วยล่างก็ติดดับ9ก็เด่นก็ พอประมาณหนึ่งนะท่านผู้ชมสำหรับ 9 งวดนี้สำหรับล่างนะ9นี่ถือว่าเด่นในระดับกลางๆนะครับแต่ก็ติดดับเยอะมากด้วย9นะครับ จะฝ่าเลขดับมาได้ไหมเลข9ทั้ง10ทั้งหน่วยดับ10ล่างกับดับหน่วยล่างก็ดับ9ท่านผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะท่านผู้ชมวันที่สรุปนะ ก็คลิปหน้านะครับผมจะสรุปล่างแล้วนะเดี๋ยวเรามา สรุปด้วยกันนะครับว่า9เนี่ย จะยังอยู่ไหมหรือจะดับเอาอยู่ไหมหรือจะ ตามสูตรของเราจะมาไหมท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราค่อยมาพิจารณากันวันที่สรุปนะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นทั้งหมดนะท่านผู้ชมนะดับ10ล่าง3สูตรแล้วก็ดับหน่วยล่าง3สูตรท่านผู้ชมนำไปพิจารณาดูนะครับท่านผู้ชมครับทั้ง10และหน่วยนะงวดที่ผ่านมานั้นดับล่างนี่เอาไม่อยู่นะท่านผู้ชมนะ สำหรับสรุปล่างงวดนี้ผมจะแยกเป็น2ส่วนนะครับก็คือยึดตาม เด่นบนและก็ดับล่างและก็อีก กรณีหนึ่งผมก็จะยึดเฉพาะเด่นไม่สนดับนะท่านผู้ชมซึ่งจะแยกเป็น2ทางให้ FC ได้เลือกนำไปใช้กันนะครับท่านผู้ชมครับจะเน้นให้ละเอียดและก็รอบคอบมากขึ้นท่านผู้ชมครับงวดนี้มีลุ้นแน่นอนท่านผู้ชมครับ สำหรับ ดับ10ล่างและก็หน่วยล่างนะครับ ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมพรุ่งนี้เรามาสรุปเลขล่างกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ